วันนี้นะคะมีไอเดียกิจกรรมมันๆในครอบครัวที่จะมาเล่นกันในช่วงปิดคริสต์มาสปีใหม่นะ อันนี้ครูลี่ไปเตรียมไอเดียมา เดี๋ยวจะให้ครูพุทธที่อยู่หลังกล้องช่วยเลือกตัวเลขด้วยว่าอยากได้ไอเดียไหนนะคะ มันๆแปลกๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เผื่อเอาไปเล่นกันที่บ้าน
เอาเลข7
เลข7น่าสนใจ เขาเรียกว่าเกม The Family Tarot เป็นเหมือนไพ่ทาโร่เนี่ยแหละนะ ก็คือเขียนการ์ดง่ายๆ แบบตัดกระดาษ A4 ให้มันเป็นแบบความขนาดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขียนคำสั่งไว้ในนั้นนะคะ ว่าก็คือเป็นคำสั่งเช่น ยกตัวอย่างเช่น ไปกอดใครก็ได้ค้างเอาไว้เป็นเวลา1นาทีหรือว่าจะเล่าเรื่องน่าอายของปีนี้ให้ฟังหน่อยหรือว่าจะบอกความภูมิใจของตัวเองในปีนี้ให้ฟังหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ ก็เน้นคำสั่งหรือ mission นะคะ สนุกสนุกหรือว่าคำถามที่ทำให้เราได้สื่อสารกันเนาะ แล้วก็สลับกันจั่วไอ้การ์ดอันนี้นะคะ ก็เป็นพื้นที่ให้ได้แชร์ความรู้สึกได้ทำกิจกรรมอะไรขำๆรั่วๆได้ อันนี้ไปแล้ว The Family Tarot มาตัวเลขต่อมาค่ะ
เลข5
เลข5อุ๊ย อันนี้ดี เขาเรียกว่า The Annual Family Myth Book นะคะ เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับรวบรวมคำโกหกของปีนี้คำโกหกแห่งปีที่แบบคิดไว้แต่ไม่ทำอะไรแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ให้ทุกคนเขียนเรื่องโกหกที่เกิดขึ้นจริงๆใน1ประโยคนะคะ ของปีที่ผ่านมา เช่น แม่ชอบพูดว่า ไม่ได้แล้ว เดี๋ยว5ทุ่มแม่จะนอนละ แต่ก็คือตลอดทั้งปีแม่นอนตี 3 <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็คือที่พูดมาทั้งหมดโกหกอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เอามารวบรวมค่ะ เป็นแบบหนังสือเล่มเล็ก เป็นตำนานของบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ของครูพุทธปีที่ผ่านมาพูดอะไรไว้แล้วแบบทำไม่ได้บ้าง
จะลดน้ำหนัก
<laughs> จะลดน้ำหนักละ จะลดน้ำหนักแล้วปีนี้ฉันต้องผอมอย่างนี้นะ เอ้ย ฉันว่าประโยคนี้มีทุกบ้านเชื่อไหม <laughs> ถ้าลองไปทำอะ เพราะว่านี่ก็เหมือนกัน นี่ทำหน้าจอเลย นี่ดิฉันโชว์เลย คำโกหกของดิฉันคืออะไร หน้าจอนะจ๊ะ เขาเรียกว่าเหมือนทำ mood board อะ ไอ action board อะนะ แล้วติดที่หน้าจอมือถือตัวเองเลย ดิฉันจะโชว์ให้ดูนะคะ มีรูปอะไร มีรูปคน plank อยู่ข้างบนนี่คน plank ก็คืออะไร ได้ plank กี่ครั้งก่อน <laughs> คำโกหกคำโตของปีนะคะมีคนแบบซิทอัพยกลูกบอล ยกกี่ครั้งก่อนถามนะคะ ก็เราคือเพื่อนกัน <laughs> โอเค รวบรวมคำโกหกของครอบครัวเราในปีนี้นะคะ สนุกดีค่ะ แล้วก็จะได้ไปรีวิวตัวเองแหละประเด็นนะเราจะได้ตั้งเป้าหมายใหม่ๆ
เลข13
ต่อด้วยเลข 13 นะคะ แปลงห้องนั่งเล่น ให้เป็นสตูดิโอโดยการทำ Family Movie Poster ของปี 2025 อันนี้ก็เป็นเรื่องของการวาดโปสเตอร์หนังนึกภาพแบบว่า ถ้าชีวิต 2025 ของครอบครัวเราเป็นหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยนะ หน้าตามันจะเป็นยังไงนะ ก็วาดกันออกมาหรือว่าแล้วแต่เทคนิคที่ถนัดเลย จะทำจริงๆเลยวาดจริงๆ จะตัดปะไปหารูปมาแล้วมาตัดปะ หรือจะแบบว่าออกแบบใน AI จะวาดทางดิจิตอลแล้วแต่เอาที่ถนัด เพียงแต่ว่ามาชวนกันคิดว่าเฮ้ยโทนของหนังปีนี้ของครอบครัวเรามันเป็นอะไร เป็น comedy เป็นดราม่า เป็นหนังแอคชั่นเป็นหนังสืบสวนสอบสวนอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มารีวิวแหละ กิจกรรมนี้มารีวิวกันว่าเราผ่านอะไรมา แล้วเราจะเดินหน้าต่อกันยังไง
เลข2
เหมาะกับ CherryLee & Co มากนะคะทำละครสั้น1นาทีว่าปีนี้ฉันเป็นอย่างนี้หรออย่างนี้นะคะไอเดียละครสั้นคือสั้นจริงนะก็คือให้ทำเริ่มจากไอ้นี้ก่อน ไม่ต้องพูดเลยทำ action ทำท่าทางนะคะเป็นภาพนิ่งนะสมมุติว่าปีนี้ครูพุทธคิดว่าภาพ action ที่แบบทำเยอะที่สุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นส่วนใหญ่ของชีวิตคือทำอะไรคุณ
เล่นดนตรี
เล่นดนตรีคนนี้เขามือกลอง เขาก็จะแบบเป็นท่าตีกลองอย่างเมามันของเขาโอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะแบบ ถ้าบ้านไหนมีเรื่องตื่นเต้นก็สามารถแบบว่าเรียงลำดับต้นกลางจบเป็นภาพนิ่งอะนะภาพนิ่งตอนเริ่มตอนกลางตอนจบของเรื่องนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทำให้มันต่อกันอะไรเอาสนุกสนุกคุณหรือก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ว่าเนี่ยแหละหนังชีวิตแบบสั้นไม่เกิน1นาทีของครอบครัวเราเป็นแบบนี้นะคะก็ช่วยสะท้อนเหตุการณ์นะแล้วก็ตีความขำๆไปสนุกๆเพราะว่าบางทีเรื่องตอนที่มันเกิดอ่ะมันโคตรจะดราม่ามันโคตรจะน่าตกใจอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเรามาพูดถึงมันอีกก็อาจจะกลายเป็นเรื่องขำไปแล้วก็ได้นะคะแล้วโดยเฉพาะสไตล์คนไทยอย่างเรานะเวลาที่เจอสถานการณ์ที่มันยากๆบีบคั้น เราอะฟลิปมุมมองให้เป็นเรื่องขำกันได้เสมอ อันนี้คือ DNA ของคนไทยเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นมุมมองการมองโลกในแง่บวก แล้วก็ทำให้ชีวิตเดินต่อได้ดีขึ้นได้ง่ายขึ้น มาขอตัวเลขสุดท้ายตัวอย่างกิจกรรมสุดท้ายค่ะ
29
อันนี้แบบสนุกดี ถ้าบ้านมีเด็กๆก็น่าสนใจนะคะ Ice Cube Message ก็คือให้เขียนข้อความปีใหม่นะคะ ก็จะเป็นคำอวยพร เป็นคำขอโทษ เป็นคำบอกรักอะไรแล้วแต่เป็น message เขียน message เอาไว้ แล้วก็เอาใส่ที่ก้นแก้วหรือก้นภาชนะอะไรก็ได้นะคะ จากนั้นคุณก็เอาน้ำใส่ แล้วไปแช่ช่องฟรีซทำน้ำแข็ง แล้วค่อยมาแบบเปิด message กันด้วยการเอาน้ำแข็งออกมาให้ละลายก่อน ต้องรอจนกว่าน้ำแข็งจะละลายแล้วจึงจะอ่านข้อความได้ คุณก็ลอง adapt ได้นะ ทั้งข้อความบอกตัวเองก็ได้ หรือจะเป็นแบบแลกข้อความกันก็ได้นะคะ หรือจะเขียนข้อความไม่ได้ถ้าในบ้านมีเด็กใช่ไหม ก็วาดรูปได้ แล้วค่อยเอาไปใส่น้ำแข็งแช่ ต้องรอไง มันต้องอดใจรอถึงจะได้รับข้อความที่สำคัญกับชีวิตนะคะ ก็แล้วแต่ว่าหมวดของข้อความท่านไปตั้งเองได้เลย อยากจะสารภาพบาป อยากจะขอโทษ อยากจะขอบคุณ อยากจะตั้งเป้าหมายปณิธานอะไรใหม่ๆในปีใหม่ได้หมดเลยนะ ก็ไอเดียคือให้รอคอยข้อความนั้นให้ปรากฏนะคะ สนุกดีนะ จริงๆก็มีอีกเยอะเลยนะคะ เผื่อจะเอามาแบ่งปันเป็นแนวโพสต์ก็ได้นะ ในอนาคตนะ ในช่วงเวลา festive แบบนี้นะคะ ก็ create กิจกรรมทำร่วมกันในครอบครัวใหม่ๆ ให้มันสนุกสนุกได้ เพื่อเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ enjoy เฉลิมฉลองปีใหม่ 2026 หรือปี 2569 ของคนไทยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็สมใจปรารถนาทุกประการในปีใหม่นี้นะคะ Happy!